นี่ค่ะ สูตรหมักหมูชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะมี ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยอย่าใช้แบบเจนะคะ เป็นของเห็ดหอมนะคะ1ช้อน น้ำตาลปี๊บนี่นะคะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อน1ช้อนขนาดนี้นะคะ ไม่พูนนะ เดี๋ยวจะหวานไปนะคะ พริกไทยค่ะ แล้วแต่ชอบ คนอปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส ใส่ไปค่ะ ช้อน1ช้อนชาค่ะ กระเทียม1ช้อนโต๊ะค่ะ บุบให้ละเอียดแล้วก็สับนะคะ บุบให้แตกแล้วก็สับ แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลัง 1ช้อนโต๊ะค่ะ นมยายใส่4ช้อนนะคะ4ช้อนค่ะ พอให้เขาเป็นน้ำนะ คราวนี้เราก็จะมาคนส่วนผสมทั้งหมด เราจะคนด้วยมือก็ได้ค่ะ ยายขอคนด้วยมือแล้วกัน เพื่อที่จะให้น้ำตาลทรายเขาแตกตัวนะคะ แล้วก็ละลาย แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ให้เขาละลายเข้ากัน นี่ค่ะ แล้วก็บีบบี้เข้าไปด้วย บี้ให้เขาแบบแตก นี่ค่ะหมูนี่ยายก็จะทุบเขาหน่อยๆนะคะ ทุบพอให้เขาแบนหน่อยๆ เพราะว่าหมูยายมันออกมาเป็นชิ้น เขาจะมาเป็นชิ้นแบบว่า ค่อนข้างใหญ่นะคะ หนาก็เลยทุบเขาหน่อย นี่ค่ะหมักเข้าไว้ จากนั้นเราก็จะเอาหมูเรานะคะ มาใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะ เราก็จะใส่น้ำซอสเข้าไปหน่อยหนึ่งน้ำหมักนี่นะคะ ใส่พอนี่แหละค่ะ เราก็จะหมักเข้าไว้ 3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ เราค่อยจะเอามาทอด เราค่อยจะเอาเขามาทอดนะคะ อันนี้ใหญ่ก็จะมี แป้งทอดกรอบ1ถ้วยนะคะ แล้วก็ แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่ากล้องยายดับนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำเย็น ค่อยๆใส่ไป ยายจะใช้1แก้วก่อนนะคะ แล้วเราก็จะคน จะใช้แป้งโกกิธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ยายจะเพิ่มแป้งข้าวเจ้าเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะใส่น้ำเย็นไปเรื่อยๆ คนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ จนเราได้ส่วนผสมที่พอใจนะคะ เดี๋ยวยายจะบอกว่าส่วนผสมมันจะอยู่ เขาจะอยู่ที่ เดี๋ยวยายจะบอกว่าส่วนผสมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ใครไม่ใช้มือตะล่อมก็ใช้ ทัพพีก็ได้นะคะ แต่ว่ายายถนัดคือยายอยากรู้ว่า ความเหนียวเขาจะได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ยายก็เลยต้องลองด้วยมือนะคะ หมูที่เราหมักไว้ เขาก็จะได้อยู่ในขนาดนี้ค่ะ นี่นะคะ แป้งเขาก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็จะเอาเขาไปทอดนะคะ หมักไว้ ทำอย่างนี้เขาก็จะได้กากนะคะ ได้กากแป้งนะคะ ต้องเขย่าเขาหน่อย เพราะว่าเจ๊จงเขาจะมีกากอยู่นะคะ กาก อยู่ตาม แป้งเขานะคะ ตามกระทะนะคะ ค่ะ เราก็จะเขย่า ให้เขาเป็นกากอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราเอาลงไปนะคะ เราก็จะช้อนกากเขาออกมาไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะไหม้ แล้วจะทำให้น้ำมันเหม็นด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเหลืองสวย กินไปไทยหรั่งกับ yainang ค่ะ วันนี้มากินหมูทอดเจ๊จง yainang ทำหมูทอดเจ๊จง ไปได้สูตรมา อร่อยค่ะ สูตรนี้อร่อย หมักอร่อยเลิศเลยค่ะ กินกับผักเนาะ แล้วก็น้ำพริก มาค่ะ มากินด้วยกัน ยายลงสูตรให้แล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีมะนาวนะคะ พริก น้ำปลา ซีอิ๊วนิดหน่อย น้ำตาลนิดนึง ใส่ลงไปเลยค่ะ อร่อยหมดละ ยายชอบ อยากกินมานานแล้วไปกรุงเทพทีไรก็ไม่เคยไปถึง เพราะว่ารถติดมากค่ะ กว่าจะไปถึงแก คิวก็ยาวอีก สูตรหมักลงตัวมากค่ะ ไปที่ร้าน ไปที่ร้านแกก็จะมีผักเนาะ มีผักมีอะไร นี่ค่ะ สีสวยดีเนาะ สบายกันดีทุกคนเนาะยายคิดถึงคิดถึง2 วันไม่เห็นกัน ยายก็พักผ่อนตามภาษานะคะตามภาษา คนมีอายุ นิดๆ อยู่นี่ก็มีให้ไปจับอยู่นู่นนี่ ยายใช้หมูสันนอกนะคะยายลืมบอก แต่เจ๊จงแกจะใช้ตรงสะโพก เพราะว่าตรงสะโพกไม่ค่อยมีมัน สันนอกเขาก็จะนุ่มค่ะ นุ่มกว่าสะโพกหน่อยนึง แต่ที่ Denmark เขาก็ใช้สันนอกนะคะมาชุบแป้งทอดเหมือนกันชุบขนมปังป่นเหมือนทงคัตสึนะคะ ใครที่อยากทำกินคือ กว่าจะถึงร้านแกนะคะ ยายก็เลยเอาสูตรมาแชร์เนาะ ถ้าเกิดใครไปไม่อยากเข้าแถวรอ ก็ทำกินกันเนาะ แต่ถ้ายายไปเนี่ยยายจะไปกินร้านแกเลย เพราะว่าอยากลองกินดู ว่าจะรสชาติเดียวกันไหม ก็กันเลี่ยนเนาะผัก แก้เลี่ยนได้ค่ะ แต่สูตรนี้ออกมาแจ๋วมากเลย อร่อยมาก หวานๆเค็มๆ อร่อย หอมกระเทียมค่ะ ไม่ชอบหมูอะหมูหมัก น้ำหมักเข้าไปถึงในหมูเลยค่ะ จะได้กลิ่นหมดเลย เพราะยายหมัก3 ชั่วโมง แล้วถ้าหมักข้ามคืนเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน ครั้งต่อไปยายจะหมักข้ามคืน ดูชิ้นหมูเหมือนกันเลยเนาะ ค่ะ เหมือนของเจ๊จงไหม นั่นแหละค่ะ เจอกับยายใหม่ โชคดีทุกคนนะคะ ยายก็มี นี่แหละค่ะ มาแชร์ ลองทำกันดูนะคะ ร่ำรวยทุกคน